สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สูตรหวยลาวที่หนึ่งกันนะคะเพื่อนๆ ลุ้นกันเลยนะคะเมื่อคืน เมื่อคืนนี้แอดก็ลุ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะ ลุ้นกับเลขลาวนะคะ อ่า เลขลาวของเราก็ ออกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถูกกันในที่แอดเน้นไว้ด้วยนะคะ แอดเน้นสีให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ถูกกันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าออกอะไร ข้างบนออกที่ สามหก เจ็ดนะคะ ข้างล่างหนึ่งสามนะคะ เราเข้ากันที่เลขเน้นของแอดเลยนะคะ นี่เลยนะคะเนี่ย อ่า ถูกไปอีกงวดหนึ่งนะคะ กับสูตรหวยลาวที่หนึ่งนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าก็ถูกไปแล้วที่ห้าหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็คือเลขล่าง ส่วนมางวดนี้ก็มาถูกที่ข้างบนนะคะ ก็คือเจ็ด หกเจ็ดนะคะ แต่เสียดายนะคะ เราไม่มีที่สายหนึ่งสามนะคะ แล้วก็ถูกไปอีกงวดหนึ่งนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันในงวดใหม่นะคะ ของวัน จันทร์นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีในวันจันทร์ที่หนึ่งนะคะ โอ้โห มิถุนายนนะคะ ตรงกับหวยไทยเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะมาเจอกันในวันจันทร์ที่ หนึ่งมิถุนายนนะคะหกสาม กับหวยลาวนะคะ เราก็ลุ้นหวยไทยกันก่อนแล้วก็มาเจอลุ้นหวยลาวกันต่อในช่วงเย็นนะคะช่วงค่ำนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มคำนวณสูตรกันเลยนะคะ เราจะใช้เลขล่างในการคำนวณสูตรนะคะก็คือหนึ่งกับสามนะคะ ขอเอาสมุดรองหน่อยนะคะ เราจะใช้เลขล่างก็คือหนึ่งกับสามนะคะ หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะคะ อ่าเราจะลดแต้มหน้าก็คือสามนะคะ เราจะเพิ่มแต้มหลังก็คือห้านะคะเราก็จะได้เป็น สาม สี่ ห้านะคะ เราจะใช้อีกสูตรหนึ่งในการคำนวณนะคะในการหาสูตรอีกชุดหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะคะ เราจะเพิ่มแต้มไปเลยนะคะเป็นห้าเป็นหกและเป็นเจ็ดนะคะ คราวนี้เราก็จะมาจับเป็นคู่ชุดกันนะคะ เราจะเริ่มคู่ชุดที่สามกันก่อนนะคะ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะคะ คู่ชุดที่สี่นะคะ อขออภัยนะคะ สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะคะ คู่ชุดที่ห้านะคะ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ กับหวยลาวนะคะ นี่ก็จะเป็นสูตรหวยลาวที่หนึ่งของเรานะคะ ก็จะได้เลขประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเลขลาวกันนะคะ ให้เหลือน้อยลงนะคะ อันนี้จะหมดมีทั้งหมด สิบสองชุดนะคะเพื่อนๆ สิบสองชุดกับเลขหวยลาวที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดชุดกันนะคะ อ่า ในชุดที่เราจะตัดกันก็จะมีอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดชุดกันนะคะ เราจะตัดกันที่ชุดสี่นะคะ สามสี่ ห้าสี่ สี่ห้าห้าสี่มีแล้วนะคะ สี่หกนะคะ ห้าหกนะคะ สี่เจ็ดนะคะ และ ห้าเจ็ดนะคะ อ่าสี่ห้ากับห้าสี่นี่ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ แอดก็เลยไม่ได้เอาลงให้นะคะ อ่าเราจะติดตัดอีกที่ตัวชุดหนึ่งนะคะก็คือสามหกนะคะ อ่า ไม่รู้ว่า เพื่อนๆจะชอบในเลขตัดของแอดไหมนะคะ แอดตัดในที่สายสี่ ก็คือ สามสี่สามหกนะคะ และแอดก็ตัดที่ห้าสี่นะคะ แต่แอดไม่ได้ตัดที่เบิ้ลนะคะ แล้วก็ตัดที่สามหก สี่หก ห้าหก สี่เจ็ด ห้าเจ็ดนะคะ นี่ก็จะเป็นเลขที่แอดตัดให้กับเพื่อนๆในสูตรหวยลาวที่หนึ่งกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรหวยลาวนี้กันนะคะ อ่า มีผิดมีถูกนะคะ เพื่อนๆก็ขอประทานโทษขออภัยนะคะ แอดก็ทำในตามสูตรนะคะ ตัดในตามสูตรนะคะ ก็จะมีตัดสูตรเข้ามั่งผิดมั่งนะคะ ก็ขอประทานอภัยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบ กับช่องหวยลาวที่สองกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็หมดที่สูตรหวยลาวที่หนึ่งกันแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้เพื่อนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ